มาว่ากันต่อนะครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์ใกล้ตัวนะฮะ
เรื่องใกล้ตัวมากค่ะ
ใช่ครับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาติดอยู่ในห้องน้ำบ้านตัวเองนะ
อืม
เปิดไม่ออกเพราะว่า คือไอ้ตอนใส่ลูกบิดเนี่ยไปใส่กลับด้าน
อืม
มันเลยล็อกไอ้จังหวะไอ้ที่ล็อกเนี่ยอยู่ข้างนอก
ไอ้ปุ่มกดล็อกอะมันอยู่ข้างนอก
มันควรอยู่ข้างในถูกไหม
ถูกมันต้องอยู่ข้างในสิ
แต่ตอนติดเนี่ยไม่รู้ติดที่ท่าไหนนะมันกลับด้านทีนี้พอล็อกข้างนอกปั๊บเนี่ย
ค่ะ
พอเข้าไปปั๊บมันออกไม่ได้
ก็ปิดประตูมันก็ล็อกเลยทีเนี้ย
3 วัน 3 คืนนะคือเธอประทังชีวิตด้วยน้ำก๊อก
ค่ะ
ในห้องน้ำ
ค่ะ
อยู่ชั้น3ไง ตะโกนเรียกใครก็ไม่ได้ยิน
อืม
แล้วอยู่คนเดียว
อืม
จนญาติเอะใจว่าเอ๊ะหายไปไหน ก็เลยพากันเข้าไปช่วยไปดูนะจังหวะที่ตำรวจกู้ภัยต่างๆเนี่ยต้องงัดประตูงัดบ้านเข้าไปช่วยเธอออกมาจากในห้องน้ำ
ค่ะ
หลังจากผ่านไป3 วัน
อืม
ลองดูนะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เปิดให้
ห้องน้ำคนนั้นก็บอกแบบนี้ บอกให้เปลี่ยนตอนเขาก็ไม่เชื่อ
ได้ ปิด โอเคครับ
ใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับ โอเคครับ
เข้าเลยครับ ออกได้เลย
มีแต่คนเป็นห่วงนะเนี่ย
นี่
โอ้โฮ
3 วัน
3วันน่ะ
3 วัน 3 คืน
กินแต่น้ำก๊อกอะ
นี่ถอดใจแล้วถึงขั้นเขียนข้างฝาสั่งเสียแล้วนะ
คือคงพยายามตะโกนแล้วเคาะก็แล้วแต่ว่าด้วยความที่บ้านเขาอยู่ชั้น3ใช่ไหม
ครับ
มันไม่มีใครได้ยินน่ะค่ะ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พระโขนงพร้อมกับกู้ภัยก็พยายามเข้าไปช่วย เป็นเจ้าของบ้านติดอยู่ในบ้านเนี่ย3 วัน 3 คืน แล้วพอไปเจอโอ้โหสภาพ อ่อนระหวยโรยแรง
ค่ะ
แต่ก็ปลอดภัยดีนะครับสร้างความดีใจให้กับญาติพี่น้อง ทีมข่าวตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทาวน์โฮม3 ชั้น พอไปถึงเนี่ยปรากฏบ้านปิดเงียบแล้วเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่เพื่อนบ้านได้บอกนะครับว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่คนเดียว
อืม
แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยไม่ทราบเรื่องนะ
คือคงจะสงสัยถามว่าได้ยินเขาเรียกบ้างไหมได้ยินเสียงเขาตะโกนออกมาบ้างไหม
ไม่รู้เลยนะ
ค่ะ
ข้างบ้านเนี่ยไม่รู้เลยนะ ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ติดอยู่ในห้องน้ำบ้านตัวเอง3 วัน 3 คืน
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาอยู่ชั้น2อะไม่ได้ยินน่ะ
มารู้อีกทีเอ้าทำไมตำรวจมาเยอะ
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าเพื่อนบ้านติดอยู่ในห้องน้ำ
อืม
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชาญชัยสอนเสียงนะครับหนึ่งในตำรวจที่เข้าไปช่วยเหลือเธอบอกว่า น้องสาวเจ้าของบ้านโทรแจ้ง191บอกว่าตำรวจ ติดต่อพี่สาวไม่ได้ตั้งแต่22 สิงหาคมที่ผ่านมา 2-3 วัน
ค่ะ
ผู้กองก็เลยประสานกำลังเข้าไปตรวจสอบดูนะครับซึ่งก็พบว่าบ้านเนี่ยถูกล็อกจากข้างใน
อืม
ก็เลยสงสัยว่าน่าจะมีคนอยู่ไหมถ้าล็อกจากข้างในก็ใช้ครีมตัดกุญแจบ้าน
ค่ะ
ขึ้นไปชั้น2ได้ยินเสียงคนเคาะประตูออกมาจากข้างใน
อืม
ก็เลยรู้แล้ว
ว่ามีคนติด
ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำ
ค่ะ
ก็เลยไปช่วยกันเปิดประตูปรากฏไปเจอ ผู้หญิงอยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะ ท่าทางอิดโรยท่ามกลางความดีใจของญาติ ดีใจที่ยังคิดว่ายังมีชีวิตอยู่
นี่แบบโหนึกว่าเหมือนในละครนี่ลองคิดดูนะคะว่าถ้ามันผ่านไป3วันอะถ้าเกิดเขาหมดแรงแล้วอะแล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปแล้วไม่มีใครเคาะอะ แล้วเกิดพี่ตำรวจเขาไม่ขึ้นไปดูให้ครบทุกห้องเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามีคนอยู่นะ
หรือญาติไม่เอะใจว่าเอ๊ะสงสัยไปเที่ยวมั้ง
ค่ะ
หรือไปต่างจังหวัดมั้ง
เออแล้วคนช่วยออกไปเนี่ย
ไม่โทรแจ้งตำรวจ นี่ฮะจากการสอบถาม เจ้าตัวเล่าให้ฟังนะครับว่าตอน 2 ทุ่ม ของวันที่ 22 สิงหาคมเข้าห้องน้ำ วางมือถือไว้ที่เตียง
ค่ะ
นี่ไงหลายคนบอกแหม
อืม
เข้าห้องน้ำส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็คงหยิบมือถือเข้าไป
ใช่เดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำเอามือถือเข้าไปด้วยตลอด
นี่จะเห็นความสำคัญแล้วนะ
ค่ะ
จะเห็นข้อดีของการเอาโทรศัพท์เข้าไปเพราะบางคนบอกว่า แหม เข้าไปในห้องน้ำเอาโทรศัพท์เข้าไปทำไม
เออไม่เดี๋ยวนี้เขาก็ไปฟังเพลงอะไรไง
แต่กรณีนี้ วางมือถือไว้ที่เตียง
ค่ะ
เข้าห้องน้ำปั๊บออกไม่ได้ฮะเพราะว่าลูกบิดเนี่ยล็อกมาจากข้างนอก
อืม
มันมาตั้งแต่การติดตั้งสลับเอาปุ่มล็อกไว้ข้างนอก พยายามเปิดยังไงก็ไม่ออก ต้องกินน้ำก๊อกประทังชีวิต และเธอคิดนะว่า ไม่รอดแน่เคาะประตูก็แล้วเรียกหาคนมาช่วยก็แล้วไม่มีใครได้ยินเลย
ค่ะ
คิดว่าต้องตายในห้องน้ำแน่ๆในวันที่ คิดแล้วว่าคงไม่มีใครมาช่วยเอาครีมฮะครีมอาบน้ำ
อืม อืม
เขียนข้อความบนผนังสั่งลาญาติ
สั่งเสีย
ถ้าเราตายไปเนี่ยใครจะจัดการมรดกใครจะดูแลทรัพย์สินอะไรยังไงแล้วก็เล่าเหตุการณ์ด้วยนะ
ค่ะ
บอกว่าติดอยู่ในนี้ กินน้ำก๊อกประทังชีวิต ทุบประตูก็แล้วตะโกนเรียกใครก็แล้วไม่มีคนช่วยคือเหมือนกับว่าเขียนบันทึกให้รู้ว่า
อืม อืม เนี่ย
ก่อนตายเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขา
ค่ะ
นี่ฮะกินน้ำก๊อกเลี้ยงชีวิตถ้าน้ำหมดคงตาย
ค่ะ
ทั้งงัดทั้งทุบทั้งตะโกนไม่มีใครได้ยินเลย เขียนเอาไว้บนข้างฝา
อืม
ของห้องน้ำแล้ว นี่ฮะ ลองฟังดูนะครับตำรวจที่เข้าไปช่วยเหลือเธอเชิญครับ
เดินตรวจสอบไปเรื่อยๆจนถึง ชั้น สอง ก็ได้ยินเสียงทุบประตู บอกช่วยด้วยช่วยด้วยติดในห้องน้ำแล้วก็บอกเขาไปว่า ครับครับมาช่วยแล้วใจเย็นๆไม่ต้องตกใจอะไร บอกว่าติดอยู่3 วันแล้ว แต่ดีที่ยังมีน้ำประปาน้ำก๊อกในห้องน้ำเขาน่ะดื่ม เคสประมาณนี้เขาคิดว่าคงไม่มีชีวิตแล้วอะไรประมาณนี้แต่พอขึ้นไปได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วญาติเขาอ่ะนะก็ร้องโอ้ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
นี่ฮะโอ้โห
พี่ตำรวจเขาเข้าไปช่วยนะแล้วตอนที่เข้าไปอ่ะได้ยินเสียงญาติไหมบอกว่าเนี่ยเคยเตือนแล้วว่า ให้เปลี่ยนกลอนซะเปลี่ยนที่ล็อกซะเพราะว่าเนี่ยเขาก็กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไงคะ
เพราะว่าล็อกข้างนอกใช่ไหม
เออมันล็อกจากข้างนอกอ่ะ
เกิดปิดปังเข้าไปปั๊บเนี่ยออกไม่ได้
ออกไม่ได้แบบนี้เลย แต่ทีเนี้ยมันก็มีวิธีการสมมุติว่าถ้าเราติดอยู่ในห้องน้ำเราจะเอาตัวรอดออกมาได้ยังไง
แล้วยังไง แล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เข้าไป
โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาเข้าไปเคาะประตูก็ไม่มีใครได้ยินคือเราเข้าใจว่าถ้าเป็นห้องน้ำแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีกระจกหรือเปล่านะ
กระจกระบายอากาศใช่ไหม
ใช่เผื่อมันทุบออกมาได้อะ ทีนี้วันนี้ฟนก็เลยไปคุยกับอาจารย์สุพรรณ ทิพย์ทิพากรหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะคืออาจารย์ก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าเกิดเราติดอยู่ข้างในและประตูล็อกหมุนลูกบิดไม่ได้วิธีการที่จะพอทำได้คืออันนี้ถ้าอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
บิดที่เป็น
ครับ
ลองหาดูซิว่ามันมีอะไรแบนๆไหม
ลูกบิดกลมนะครับ ซึ่งลูกบิดพวกนี้
บัตร หรือพวก
อ๋อ
ใช้กันเป็นส่วนมาก
หลอดยาสีฟันก็ได้กล่องยาสีฟันก็ได้
แต่ที่ทำก็คือ
ครับ
แล้วพับให้มันแบนๆ
เป็น
อ่า
และอาจารย์บอกว่าให้ใช้วิธีการเอาไปเสียบ
ก้านโยกครับซึ่งตัวนี้
ตรงรูประตู
อืม
แล้วค่อยๆสไลด์มันลงมาเพื่อให้ล็อกมันสลักออก
การใช้งาน แต่ว่ารูปแบบ จะมาเริ่มวิธีการ
อ่า
อันนี้มันจะเป็นวิธีในการที่ทำให้ตัวลูกบิดที่มันล็อกอยู่ค่ะมันคลายล็อกออกมาได้
แบนๆใช่ไหมเหมือนกับคีย์การ์ด
ใช่
หรือบัตรแต่มันจะมีบัตรในห้องน้ำไหม
ไม่มีหรอกบัตรอ่ะอาจจะมีถ้าไม่ลืมทิ้งไว้อ่ะ
หลอดยาสีฟัน หลอดยาสีฟันรีดให้แบน
ค่ะ
แล้วก็เสียบเข้าไป
แล้วก็เสียบเข้าไป
แล้วก็ลูดลงมา มันก็จะทำให้ไอ้ล็อกเนี่ยมันกลับออกไป
ลองฟัง ค่ะลองฟังวิธีการของอาจารย์ดูค่ะ
มันมีวิธีแล้วก็ทำไม่ยากเลยนะสมมติใกล้ๆเขาก็ใช้พวกกล่องอะไรที่มันบางๆนะกล่องยาสีฟันก็ได้เป็นบัตร
ค่ะ
ATM ถ้าสมมติติดไปนะเป็นขวดพลาสติกบางทีทำตัดให้มันแบนๆแล้วก็สอดเข้าไปในวงกบ ข้างประตูเนี่ยค่อยๆสไลด์ไปแล้วก็ทำให้ตัวล็อกเนี่ยมันเลื่อนก็สามารถปลดล็อกได้
อ๋อ
วิธีที่ถูกต้องเนี่ยเราเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยเยอะแยะมีคนทำโอ้นี่ดูต้องหลายแสนคนนะครับทำไม่ยากลองทำเองได้นะ
ค่ะ ค่ะ โอ้อาจารย์แต่ว่ามันดูเหมือนว่าถ้าเราสมมติว่าเป็นกล่องยาสีฟันอย่างเงี้ยถ้าเราใส่เข้าไปในวงกตที่อาจารย์หมายถึงว่าไอ้รูที่มันอยู่ระหว่างตรงประตูกับล็อกถูกไหมคะอาจารย์แล้วค่อยๆลูดมันลงมาอย่างนี้เหรอคะ
รูเล็กๆ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
บัตร ATM เขามีการทดลองนะครับใช้แบบ
อืม
แผ่นพลาสติกแข็งๆก็ได้จะเป็นบัตร
ค่ะ
ATM ก็ได้จะเป็นไพ่ก็ได้เสียบยัดเข้าไปแล้วค่อยๆสไลด์สไลด์สไลด์ลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถไขเปิดได้
ลูกบิดที่เป็นลูกบิดกลมนะครับ
เนี่ยอาจารย์บอกว่าให้ทำแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่คือโฟนไม่เคยทำอ่ะเลยไม่รู้ว่ามันจะง่ายขนาดนั้นจริงหรือเปล่าถ้า
ซึ่งลูกบิด
ครับ
เกิดเราสไลด์มาแล้วล็อกมันจะกึกสลักออกเลยเหรอ
ที่เป็น
คือถ้าแผ่นมันบางๆเนี่ย
ค่ะ
ก้านโยก
มันจะค่อยๆลงไป
ซึ่งตัว การใช้งาน
ผ่าเข้าไปอ่ะ
ติด
อ๋อ
เพราะลูกบิดมันจะมีไอ้ตัวเหล็กที่มัน
แต่ว่ารูปแบบ จะมาเริ่มวิธีการ
เข้าไปขึงไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ลูกบิดประตูกันเลย
ไอ้คีย์การ์ดเนี่ยหรือแผ่นบางๆไอ้แผ่นบางๆเนี่ย
เนี่ยผมจะมาเปลี่ยนจากประตูแบบกลมนะครับเปลี่ยนเป็นลูกบิดประตูก้านโยก
มันจะเข้าไปกั้นเอาไว้ แล้วมันก็จะกลายเป็นช่องว่าง
คืออันนี้ถ้านึกไวๆคือถ้าลูกบิดมันกลับด้านอะเราอาจจะหาอะไรเสียบรูแล้วแรกนึกแบบอย่างนั้นไง
ซึ่งจะใช้อุปกรณ์ เพียง เป็นไขควง
จะยากนะ
ชนิดหัวแฉก
อันนั้นจะยากกว่า
จะยากนะ
หัวแบนนะครับ
ค่ะ
หมายถึงเอาลวดอะไร
เดี๋ยวเรามาเริ่ม
ไขเข้าไปใช่ไหม
ค่ะทีนี้อาจารย์ก็เลยแนะนำว่าถ้าบ้านใครหรือใครอยู่หอพักแล้วมีลูกบิดประตูแบบนี้นะคะเราจะเลือกใช้ยังไงเพื่อความปลอดภัย อาจารย์บอกต้องแยกประเภทนะ ถ้าเป็นห้องนอน ห้องนอนเนี่ยเราควรใช้ลูกบิดแบบปุ่มกดล็อกด้านใน
ครับ
แต่ข้างนอกเป็นแบบไขกุญแจก็แบบนี้แหละ แบบนี้เลย
คือมันไม่ควรติดกับด้านตั้งแต่ต้นไหม
มันไม่ควรติดกับด้านแต่ต้น อันนั้นถูกต้องค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยก็ใช้แบบเดียวกันได้ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันควรจะสามารถเป็นรูปแบบที่ใช้ไขควงหรือเหรียญเพื่อจะไขออกได้ด้วย
อ๋อ
นะคะ หรือถ้าเกิดใครขี้ลืมสุดๆไปเลยนะ
ครับ
ใช้ลูกบิดแบบไม่ต้องมีปุ่มล็อกเลยค่ะ อาจารย์บอกติดมันไว้เฉยๆเอาไว้เปิดให้มันสะดวกเข้าออกอะแล้วให้ประตูเป็นแค่ทางผ่าน
อ่า แต่นี่มันห้องน้ำนะ
ห้องน้ำไงเพราะว่าเรามีห้องนอนมันล็อกจากห้องนอนแล้วไง
อ๋ออันนี้กรณีที่อยู่คนเดียวด้วยนะ
ใช่ กรณีที่อยู่คนเดียว แต่ถ้าเกิดใครที่มีงบเยอะหน่อย
ครับ
แล้วก็พอจะมีเงินนะคะ ติดเป็นแบบดิจิตอลล็อกก็ได้
ดิจิตอลล็อก
เป็นประตูดิจิตอลเป็นประตูระบบไฟฟ้าที่มันสามารถใช้สแกนบัตรได้คีย์การ์ดอะหรือว่าสแกนนิ้ว
ครับ
สแกนม่านตายังมีเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เนี่ยแบบนี้ค่ะใช้เปิด
แล้วไฟดับอ่ะ
อาจารย์บอกใช้แบตเตอรี่
อ๋อใช้ไฟดับใช้แบต
มันไม่ได้เชื่อมไฟมันใช้แบตเพราะฉะนั้นไฟดับก็ไม่ต้องกังวล
อ๋อ ถ้าแบตหมดล่ะ
ก็ไม่ต้องเข้า <laughs> เรียกช่างค่ะ เรียกช่าง
อยู่คนเดียวไง เรียกช่างยังไงโทรศัพท์ไม่ได้เข้าไปเอาโทรศัพท์เข้าไปต่อไป
ก็สุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไปที่หนึ่งอย่าติดผิดด้าน แล้วก็ถ้าขี้ลืมขนาดนี้ก็ใช้แบบเป็นทางผ่านแบบที่อาจารย์บอกอ่ะ
อ่า
นะคะก็จะแก้ปัญหานี้ได้
มันไม่น่าจะวุ่นขนาดนี้นะ
นั่นสิ แต่มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้แหละ
ครับ อ่ะก็ถือว่า ให้กำลังใจนะฮะแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะที่รอดชีวิตออกมาได้นะครับอ่ะ
ค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนกรด้วยนะสำคัญเลยนะ